สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะฮะมากันที่เรื่องแรกนะครับก็มาเก็บตกเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์นะครับของเอริกเทนฮากแล้วก็มุมมองของกูรูนะครับรวมไปถึงตำนานนักเตะของแมนยูเราด้วยนะครับสำหรับเรื่องแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากครับผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่ารู้สึกผิดหวังที่พลาดท่าแพ้ต่อเวสต์แฮมไปอีกนัดหนึ่งนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของดาวิดเดคาด้วยนะฮะที่ทำพลาดในเกมพบกับเวสต์แฮมนะครับเทนฮากบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นกันได้ดีครับแล้วก็สร้างโอกาสได้แบบมากมายแต่สุดท้ายครับโอกาสแรกของเวสต์แฮมเนี่ยก็เป็นประตูทันทีนะฮะแน่นอนครับว่าผมผิดหวังเกี่ยวกับผลการแข่งขันนะฮะเช่นเดียวกับเกมพบกับไบรตันด้วยนะครับที่แพ้ หนึ่งศูนย์ นัดนี้ก็แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับเราเนี่ยแพ้เพราะว่าตัวของเราเองนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าเนาะแล้วก็หลังจากนี้เราจะได้รับเรื่องของการพักเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเตะติดต่อกันแล้วก็มาตรฐานของเราเนี่ยมันต่ำลงไปนะครับแต่ว่าหลังจากนี้จะมีโปรแกรมที่เตะกันแบบปกตินะฮะของสำหรับแมนยูเรานะครับส่วนเรื่องของดาวิดเดเคอานะครับเทนฮากบอกว่ามันคือเรื่องของฟุตบอลครับมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลอยู่แล้วเกี่ยวกับความผิดพลาดเนี่ยนะฮะแล้วก็มันไม่ใช่เพียงแต่เดเคอาเท่านั้นทุกคนเนี่ยต้องรับมือกับมันหรือว่าทุกคนเนี่ยมีส่วนผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเกี่ยวกับความผิดพลาดกับกีฬาหรือว่ากีฬาที่เล่นกันเป็นทีมมันแหละนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าตลอดฤดูกาลนี้เดวิดเดคาเนี่ยคือคนที่เก็บคลีนชีทได้มากสุดนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันทั้งทีมความผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้กับเกมฟุตบอลแบบนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนต้องรับผิดชอบด้วยกันนะครับส่วนเรื่องของสถิติของเดวิดเดคาเนี่ยต้องบอกว่าดาวิดเดคาครับกลายมาเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าผู้รักษาประตูที่ทำพลาดเสียประตูมากที่สุดในช่วงฤดูกาลนี้ครับเก็บคลีนชีทได้เยอะก็จริงแต่ว่าดันว่ามีข้อผิดพลาดก็คือทำพลาดจนเสียประตูมากที่สุดในช่วงฤดูกาลนี้สี่ครั้งซึ่งเกิดขึ้นสี่ครั้งจากทุกรายการนะครับส่วนในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เทนฮากยืนยันเองนะครับว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเดวิดเดคาเนี่ยจะมีการพูดคุยกันอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งพลาดมาในเกมพบกับเวสต์แฮมก็ตามนะครับเราเนี่ยต้องการให้เขาอยู่ต่อนะครับแล้วก็เราต้องการให้เขาเนี่ยต่อสัญญาอีกด้วยเขาเนี่ยเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราคงไม่ได้อยู่ในจุดนี้หากไม่มีเดวิดเดคานะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากเน้นย้ำนะในเรื่องนี้นะฮะที่แบบเป็น เรื่องราวที่มีการพูดถึงกันหลังเกมเยอะมากๆครับเกี่ยวกับประเด็นของ เด เค อาร์ นะส่วนเรื่องของการมองถึงการจบ top four นะครับเทนฮากเน้นย้ำนะครับว่าแมนยูของเราเนี่ยมีโอกาสจบ top four ซึ่งโอกาสเนี่ยมันยังอยู่ในมือนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะแพ้สองนัดติดในเกมพบกับไบรตันแล้วก็เวสต์แฮมก็ตามนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจ Liverpool ครับที่ไล่ตามหลังเรามานะฮะให้โฟกัสแค่ตัวของเราเองเท่านั้นครับแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงครับเรามี top four อยู่ในมือแล้วก็เราต้องทำให้ได้ในช่วงเกมหลังจากนี้เป็นต้นไปโฟกัสเพียงแค่ตัวของเราเองเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับที่เทนฮากบอกมาก็คือเรื่องของกานาโชครับกานาโชมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพบกับเวสต์แฮมนะครับก็คือกลับมาได้แล้วนะฮะแต่แฟนบอลก็สงสัยว่าทำไมไม่ส่งลงเล่นนะครับเทนฮากก็ให้เหตุผลออกแนวประมาณว่ามีนักเตะที่ฟิตมากกว่ากานาโชนั่นเองครับก็คือจาดอนซานโชมังซิยาลซาบิเซอร์นะฮะฟิตมากกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะมองได้ว่ากานาโชเพิ่งกลับมาแล้วก็ไม่อยากแบบเสี่ยงลงเล่นขนาดนั้นในช่วงที่เกมมันกำลังแบบเข้มข้นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเกมมันผ่อนคลายกานาโชอาจจะมีโอกาสไงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเกมที่แมนยูตามหลังอยู่แล้วก็ต้องใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะใช้ความฟิตค่อนข้างเยอะซึ่งกานาโชเนี่ยมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยก็เลยเราจะได้เห็นว่ามาร์เซียลซานโชซาบิเซอร์เป็นตัวเลือกที่เทนฮากเลือกใช้ก่อนนะครับกานาโชก็ต้องแต่ต้องรอในเกมพบกับวูฟครับที่เทนฮากบอกว่าน่าจะมีความฟิตที่ดีขึ้นหรือว่าน่าจะพร้อมมากกว่านี้นะครับประเด็นของริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้างนะครับตำนานแนวรับของแมนยูเรานะฮะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่าน บี ที Sport นะครับโดยมั่นใจว่าแมนยูเนี่ยยังมีโอกาสที่จะคว้า top four ในช่วงซีซั่นนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับก็แมนยูเนี่ยยังมีเกมที่เตะในบ้านอีกสามเกมครับจากสี่นัดมีสามเกมที่เตะในบ้านแล้วก็ภาพรวมก็คือแมนยูเนี่ยเตะได้ดีในยามที่เล่นในบ้านนะครับคือคุณเนี่ยต้องค้นหาความเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับแล้วก็แฟนบอลของแมนยูในทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยน่าจะเป็นส่วนสำคัญในการเล่นได้แล้วก็น่าจะทำให้นักเตะเนี่ยแสดงผลงานออกมาในทิศทางที่ดีได้นะครับในช่วงสามเกมจากสี่เกมเนี่ยนะฮะคือสามเกมในบ้านเนี่ยต้องเอาให้ได้แล้วแหละนะครับอ่ะนี่คือมุมมองของริโอนะที่มองว่าแมนยูยังคว้า top four ได้นะครับประเด็นของบอบบี้คอร์สครับวิดีโอเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับว่าการที่เทนฮากส่งบอบบี้คอร์สเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมทีมในเกมดังกล่าวนะครับริโอเนี่ยมองว่าผมคิดว่าหมายเลขสิบของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะในสายตาของผมแล้วเนี่ยหมายเลขสิบของทีมระดับท็อปเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นบอบบี้คอร์สจากคุณสมบัติของเขานะครับและถ้าเกิดมาดูอีกมุมหนึ่งครับหากผมเป็นจาดอนซานโชบรูโน่กานาโชมาร์เซียลแล้วก็ต้องนั่งดูเขาเป็นตัวจริงในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบก่อนหน้าผมเนี่ยเสื้อหมายเลขสิบมันมีความหมายนะฮะมันสำหรับนักเตะที่ทำเกมได้มีเล่ห์เหลี่ยมสามารถเข้าไปยืนอยู่ตรงช่องว่างแล้วก็พลิกตัวเพื่อประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็สามารถทำให้เกิดประตูได้แต่ที่เราได้เห็นก็คือบาร์บี้คอร์สไม่สามารถทำได้ถูกไหมครับเพรสได้ ไล่บอลได้ลงมาช่วยเกมรับได้อย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าสิ่งที่ริโอบอกเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราพูดคุยกันแหละก็คือการมีส่วนร่วมกับเกมรุกของวาเวคอสเนี่ยมันน้อยเกินไปแล้วก็ดันเป็นว่าเอาตัวรุกที่เล่นในตำแหน่งปีกหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยนะฮะไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งหรือไปนั่งข้างสนามก็มีเหมือนกันนะครับนี่ก็คือประเด็นที่ทางริโอเนี่ยคอมเมนต์มานะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ริโอคอมเมนต์ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเกมครึ่งแรกของแมนยูเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดีครับแต่ว่าพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยการเซตเกมเกมรุกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสยิงน้อยลงไปนะครับพอเซตเกมกันไม่ได้ครึ่งแรกพยายามยิงยิงไม่ได้พอครึ่งหลังมีรูปแบบการเซตเกมเปลี่ยนไปนักเตะเนี่ยเริ่มเล่นกันแบบเห็นแก่ตัวละต่างคนต่างเล่นแล้วก็เหมือนกับผึ้งแตกรังนะฮะมันมั่วไปหมดนะครับอะไรประมาณนั้นในช่วงครึ่งหลังเราก็ได้เห็นกันอยู่ว่าเริ่มแบบมีการเล่นเห็นแก่ตัวแล้วระบบทีมเริ่มไม่ได้แล้วนะครับมีความผิดพลาดแล้วแต่ว่าพอมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเรียบร้อยครับเป็นมาแล้วหลายเกมครับสิ่งที่ริโอพูดมาเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับประเด็นของทั้ง top four เอยนะครับหรือประเด็นของมาวิคอสหรือว่าประเด็นของเกี่ยวกับการเล่นเกมรุกของแมนยูเอยเนี่ยนะฮะสามเรื่องดังกล่าวเนี่ยที่ผมนำเสนอมาผมเห็นด้วยกับริโอหมดเลยนะเออนี่คือแบบพูดตรงใจผมมากนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับที่ริโอเนี่ยคอมเมนต์มาก็คือความผิดพลาดของเดวิด เดกานะครับริโอเนี่ยเขาก็มองออกมานะครับว่าจังหวะนั้นมันเป็นความผิดพลาดที่เลวร้ายมากๆนะครับเดวิด เดกาเนี่ยทำได้ไม่ดีนะฮะทั้งเรื่องของการถอยหลังไปเพื่อที่จะรับบอลอะไรต่างๆนะครับแล้วมันก็ทำให้ผิดจังหวะก็คือมันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงแหละส่งผลให้ทีมเนี่ยเสียประตูนะครับนี่คือสิ่งที่ริโอคอมเมนต์ด้วยนะครับเรื่องราวต่อมากันบ้างครับเป็นในเรื่องของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับบรูโน่เนี่ยก็ออกมาปกป้องเดวิด เดกานะครับซึ่งบรูโน่กล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดวิด เดกาเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆในช่วงซีซั่นนี้หลายต่อหลายครั้งครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปลงที่เดวิด เดกาเพียงแค่คนเดียวนะฮะให้ลงกับทั้งทีมนี่แหละที่เราเนี่ยเล่นกันได้ไม่ดีนะฮะเราสร้างสรรค์โอกาสได้มากแต่ว่าเราไม่เด็ดขาดนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็มาโชคร้ายแล้วก็เสียประตูถึงขั้นแพ้ไปเลยนะครับนี่คือสิ่งที่บรูโน่คอมเมนต์มามุมมองของคริสเตียนเอริกเซนกันบ้างเอริกเซนก็ออกมายอมรับครับว่าไม่สามารถอธิบายได้ถึงสาเหตุที่ทีมเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปจนถึงขั้นแพ้ในช่วงสองเกมที่ผ่านมานะครับเป็นการแพ้สองนัดติดต่อกันนะครับอลันเชลเลอร์กันบ้างนะครับอลันเชลเลอร์ก็เป็นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลเนี่ยนะฮะออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับซึ่งอลันเชลเลอร์มองว่ามาร์ซิยาลเนี่ยได้เวลาพิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้วนะครับกับสโมสรแมนยูแล้วก็ถึงเวลาที่ทางสโมสรเนี่ยจะปล่อยมาร์ซิยาลออกจากทีมได้แล้วนะครับซึ่งมาร์ซิยาลเนี่ยอยู่กับแมนยูมานานพอแล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสมากมายเขาไม่ดีพอในการพา Manchester United เนี่ยกลับไปสู่ในจุดที่ควรอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดมาร์ซิยาลดีจริงเนี่ยเราจะได้เห็นมาร์ซิยาลลงเล่นแบบสม่ำเสมอในแต่ละซีซั่นแล้วก็ทำประตูได้แบบมากมายไปแล้วนะฮะเขาได้เวลาของเขาแล้วก็ มันไม่ได้แบบเกิดผลประโยชน์ต่อทีมเลยนะครับนั่นคือความคิดเห็นของผมนะอ่ะพูดตรงใจเหมือนกันสำหรับอลันเชเลอร์นะครับถ้าเกิดแมนยูต้องการศูนย์หน้าที่ดีกว่านี้ต้องซื้อกันเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดมาร์เซียยังเล่นแบบนี้ก็ผมว่าถึงเวลาที่จะต้องแยกทางกันนะผมคิดอย่างนี้เลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่แยกทางกันทางสโมสรก็ต้องชี้แจงครับว่าคุณเนี่ยจะเป็นตัว rotation แล้วนะไม่ได้เป็นตัวหลักแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาผมให้เวลาคุณไปเยอะมากแล้วนะครับที่ผ่านมาคุณก็มีทั้งอาการบาดเจ็บความฟิตต่างๆผลงานก็ไม่สม่ำเสมออีกนะครับประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นประเด็นของเดวิด เดคาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับวกกลับมาแต่ว่ารอบนี้เป็นประเด็นที่สื่ออย่าง เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยมีการเล่นข่าวออกมานะครับแล้วก็มีข้อมูลจากทางด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับอย่าง The Athletic นะฮะ เอ็ม อี เอ็น กันก่อนนะครับสื่อท้องถิ่นบอกว่าถึงแม้ว่าเอริก เทนฮากเนี่ยจะแสดงการสนับสนุนเดวิด เดคาแบบเต็มที่แบบเปิดเผยต่อหน้าสื่ออย่างเช่นในเกมหลังเกมพบกับไบรตันหรือว่าหลังเกมพบกับทางเวสต์แฮมอะไรต่างๆแหละก่อนหน้านั้นอีกนะครับแต่จนถึงเวลาเนี้ยนะครับมันก็เริ่มมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับทีมงานภายในทีมนะฮะหรือว่าบางส่วนภายในทีมนี่แหละนะครับที่เริ่มที่จะไม่แน่ใจว่าเดวิด เดคาเนี่ยควรที่จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยเราได้ทราบกันมาเป็นอย่างดีครับว่าผลงานอ่าโอเคอาจจะมีจังหวะเซฟยากๆนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเดวิด เดคาก็มักจะมาพลาดแบบง่ายๆแบบนี้นะฮะอย่างเช่นในเกมพบกับเวสต์แฮมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการส่งผลกระทบต่อเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวอีกด้วยนะครับอ่ามันก็เหมือนกับเสียงแตกภายในทีมนะฮะผู้จัดการทีมอาจจะมองว่า support แต่จริงๆแล้วทีมงานอาจจะมองว่าเฮ้ยการต่อสัญญาของเดวิด เดคาแล้วก็ค่าเหนื่อยขนาดนี้มันน่าจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับดีแลนติกบอกว่าแม้ว่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมนัดล่าสุดของเดวิด เดคาครับแต่นั่นก็ไม่กระทบเกี่ยวกับกระบวนการการต่อสัญญาของเดวิด เดคานะครับที่มีความคืบหน้าในการพูดคุยไปในทิศทางบวกอยู่นะครับก็เหลือเรื่องของรายละเอียดบางอย่างเท่านั้นนะครับคือในมุมมองของเดวิด เดคาเนี่ยผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าถ้าเกิดจะต่อสัญญาเนี่ยผมมองว่าตอนนี้นะครับต้องบอกเดวิด เดคาแบบชัดเจนนะครับว่าในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยคุณจะมีคู่แข่งในตำแหน่งมือหนึ่งแล้วนะมันจะไม่สามารถการันตีมือหนึ่งให้ได้นะครับเมื่อคุณผิดพลาดคุณจะโดนมือสองเบียดแย่งทันทีหรือว่ามือหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยเบียดแย่งตำแหน่งทันทีนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดีเนลสันเนี่ยโดนการันตีมือหนึ่งนะฮะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับเมื่อเดพลาดดีโน่เนี่ยจะเบียดทันทีนะครับคือต้องบอกเดวิด เดคาแบบนั้นนะครับถ้าเกิดแบบยังไม่มีใครเข้ามาแย่งตำแหน่งเดวิด เดคาอีกเนี่ยแรงกระตุ้นผมว่ามันก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มันก็จะวนลูปแบบนี้นะครับอยู่ตลอดเวลาและอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดแมนยูเนี่ยอยากให้เดวิด เดคาอยู่กับทีมต่อไปโดยการต่อสัญญาแล้วก็ยังเล่นแบบวิธีเดิมๆก็คือให้เดวิด เดคา มีส่วนร่วมในการออกบอลเนี่ยนะครับผมว่าก็ต้องทำใจหน่อยในเรื่องนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ต้องวกมาในเรื่องของการที่แมนยูต้องหาผู้รักษาประตูที่สามารถออกบอลได้นะครับก็เรามีข่าวกับพวกแบบเดวิดลาย่าอย่างนี้นะฮะเดียโก้คอสตานะครับคือต้องเอาผู้รักษาประตูแบบนั้นเนี่ยมาแทนที่หรือต้องเอาผู้รักษาประตูแบบนั้นเนี่ยเข้ามาเบียดตำแหน่งมือหนึ่งกับเดวิดเดเคอานะครับผมมองว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับนี่คือมุมมองผมนะหรืออีกทางออกหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือแยกทางไปแล้วก็หาคนที่ที่แบบเทนฮากต้องการแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยดีเข้ามาแทนที่อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็มุมมองของผมเฉยๆครับส่วนแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าน่าจะอยู่ต่อไปแหละแต่ผมก็อยากให้หาผู้รักษาประตูมือดีคนหนึ่งเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งนะเพื่อเป็นแรงกระตุ้นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับประเด็นต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับโรมาโน่เนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมพูดคุยกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเอริกเทนฮากเนี่ยมีแววเรื่องของการเตรียมปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดปล่อยในช่วงมกราเนี่ยการมองหาตัวทดแทนเนี่ยมันก็ยากนะครับแล้วก็มันจะทำให้ขุมกำลังภาพรวมเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลื่อนมาก่อนกรณีจะคล้ายๆกับดินเลิฟเลยนะฮะที่มีโอกาสย้ายแต่ว่าเทนฮากมาเบรกกันเอาไว้แล้วก็โอกาสอันดีอีกครั้งครับก็คือในช่วงซัมเมอร์นี้ทางแมนยูก็จะมีการพูดคุยกับทางเทนฮากอีกรอบหนึ่งว่าจะมีอนาคตอย่างไรซึ่งมีแนวโน้มนะครับจากกระแสจากหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์น่าจะย้ายทีมนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวต้องการโอกาสแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งแมนยูก็ไม่สามารถการันตีให้ได้นะฮะถ้าเกิดมาร์ติเนสกับวารานอยู่ก็แน่นอนครับสองคนนั้นเป็นตัวจริงนะครับประเด็นปิดท้ายครับจากสกายบอร์ดมีข้อมูลออกมาในเรื่องของ Kingsley Coman นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเป็นประจำนะครับสกายบอร์ดมองว่า Kingsley Coman เนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจนะเขาเหลือสัญญากับบาเยิร์นอีกสี่ปีแต่ว่าแต่ว่าเมื่อช่วงต้นปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางนักเตะเพิ่งมีการเปลี่ยนบริษัทเอเย่นต์นะครับบริษัทเอเย่นต์ใหม่เนี่ยมีฐานที่ตั้งอยู่ที่กรุงลอนดอนที่ประเทศอังกฤษครับซึ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้ทางนักเตะเนี่ยอาจจะแบบมีการส่งสัญญาณเรื่องของการย้ายทีมไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับการเปลี่ยนเอเย่นต์เนี่ยมันก็อาจจะมีการสื่อไปถึงการแบบเปลี่ยนทิศทางอนาคตเหมือนกันนะครับมันก็อาจจะคิดเรื่องแบบนั้นได้เรื่องของการย้ายทีมหรือว่าเรื่องของการเจรจาสัญญาอะไรใหม่ๆซึ่งมันก็ออกได้แบบหลายๆทิศทางนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ที่ผ่านมาแมนยูก็มีข่าวให้ความสนใจอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าช่วงซีซั่นนี้นะครับของเอริกเทนฮากเนี่ยข่าวมันอาจจะไม่ร้อนแรงเท่ากับยุคของโอเล่หรือว่ายุคของก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่แมนยูได้ลุ้นเหมือนกันสำหรับ Kingsley Coman นะฮะที่สกายปอร์ตระบุว่ามีความเป็นไปได้ครับที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะคิดถึงเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับปลายทางอาจจะเป็นอังกฤษก็ได้นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ